ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับเป็นแขกรับเชิญที่คุณผู้ชมชอบแล้วก็อยากให้มาบ่อยๆนะครับวันนี้มาเป็นครั้งแรกในรอบปีใหม่ของเรานะครับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณนุชแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ อาจารย์ผมถามเรื่องหนึ่งสิฮะตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะชูอะไรเป็นจุดขายฮะอาจารย์ในเมื่อหนึ่งหนึ่งสองเขาเขาพูดไม่ได้แล้วนะฮะเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ดูเหมือนว่า มันจะกลายเป็นจุดบกพร่องของของพรรคส้มอะฮะว่าเอะอะก็จะแก้รัฐธรรมนูญอยู่ตลอดเวลาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาปากท้องเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ยดูเหมือนพรรคประชาชนเนี่ยจะไม่มีนโยบายตรงนี้หรือว่าไม่เด่นชัดตรงนี้ก็เลยสงสัยว่าเขาจะขายอะไรใครจะมาเลือกพรรคประชาชนฮะอาจารย์
มีส้มไม่มีเทาไง
มีส้มไม่มีเทา
ขายตรงเรื่องมีส้มไม่มีเทา ไม่รู้จะขายได้เปล่าแต่ก็จะขายมีส้มไม่มีเทา
แต่ล่าสุดผู้สมัครของพรรคประชาชนเนี่ยอาจารย์ที่บอกว่าพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดตั้งสองหมื่นล้าน
แต่ทีนี้อย่างนี้คุณ
และคนคนนั้นเนี่ยก็เผลอๆเนี่ยจะเคยจ่ายเงินบริจาคให้กับพรรคด้วยถ้าเขามองดูเส้นทางการเงินเนี่ยเผลอๆพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะถูกยุบก็ได้นะอาจารย์
ก็ไอ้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 ตรงนี้ไงก็จะเป็นตรงที่ว่าประชาชนเนี่ยคิดในเรื่องเหล่านี้อย่างไร ถ้าเขาคิดว่าให้อภัยกันได้เป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมาเป็นอุบัติเหตุเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ถ้าจะคิดไปตาม concept ว่ามีส้มไม่มีเทามันก็ไม่ได้เพราะคุณผิดพลาดในการคัดสรรคนเข้ามาในพรรคถูกไหม เมื่อคุณผิดพลาดในการคัดสรรคนเข้ามาในพรรคเนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่เทาด้วยซ้ำไปมันดำอ่ะมันดำ
ถูก อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นดำแล้วเนี่ยไอ้คำว่า มีส้มไม่มีเทาในการใช้การรณรงค์หาเสียงเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะไปไปได้ลำบาก เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณนุพูดเนี่ยในเรื่องที่จะเออเอาอะไรมาตัวเป็นชูนโยบายหลักเนี่ยผมส่วนตัวนะ
อืม
ก็เห็นเห็นเห็นไม่มีอะไร แต่ถ้าสมมติผมเป็นผู้เลือกเนี่ยนะถ้าสมมติผมเป็นผู้เลือกผมจะเลือกพรรคส้มเพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
ถ้าผมจะเลือกพรรคส้มเนี่ยผมเลือกโดยเหตุผลเดียว ในการฐานะที่เขาแสดงบทบาทในการเป็นฝ่ายค้านในรัฐสภาในสภาผู้แทนผมจะเลือกเขาด้วยเหตุผลนี้อย่างเดียวเท่านั้นเอง นอกนั้นนโยบายผมก็ไม่นั่นไม่ไม่ไม่ได้เลือกเพราะนโยบายไม่ได้เลือกเพราะไม่มีเทาไม่ได้เลือกเพราะว่าเอ่อ
อืม
โน่นนี่นั่นแต่ผมเลือกอย่างเดียวก็คือว่าเฮ้ยพวกคุณนี่เข้มแข็งไว้เป็นฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยถ้าเป็นผมเลือกเนี่ย ผมจะเลือกเขาเป็นฝ่ายค้านผมไม่เลือกเป็นฝ่ายรัฐบาลรู้พอเข้าใจไหมที่ผมพูด
บอกว่า เข้าใจครับ เข้าใจ แต่ทีนี้ผมก็เลยถามอาจารย์ว่า ถ้าพรรคส้มเนี่ยบทบาทในการไปเป็นฝ่ายค้านเขา อาจารย์มองว่าเขาโดดเด่นเนี่ย แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เขาค้านเนี่ย มันไม่เคยเรื่องไปถึงศาลหรือไม่เคยเอานักการเมืองเหล่านั้นเนี่ยเข้าคุกเลย แม้ว่ากระทั่งเรื่อง พี เอ็น ตัว พี เอ็น ของแพทองธารก็ไม่เคยเอาเข้าสู่ศาล จะบอกว่าคุณสุชาติชมกลิ่นคอร์รัปชันประกันสังคม เรื่องก็ไม่เคยเข้าสู่ศาล แต่มามองบทบาทของประชาธิปัตย์ในอดีตเนี่ยที่เขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยหมอวรงค์เนี่ยเขาเอาคุณยิ่งลักษณ์เอารัฐมนตรีต่างๆนานาเข้าคุกเป็นเป็นแถวเลยเรื่องจำนำข้าว แสดงว่าบทบาทการเป็นฝ่ายค้านของพรรคประชาชนเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับบทบาทฝ่ายค้านเมื่อเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยมันสู้กันไม่ได้ มันคนระดับกระดูกคนละเบอร์ งั้นเลือกประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านดีกว่าเลือกพรรคประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านไม่ดีกว่านะคะ อันนั้นเขาค้านเอาจริง อันนี้ค้านเอาคอนเทนต์ มีคนก็พูดกันอย่างนั้น อาจารย์มองว่ายังไงครับ
คือเอาเอาเอาสองส่วนกันในเรื่องค้านเนี่ย คือพอพูดฝ่ายค้านทำทำหน้าที่ทำงานในรัฐสภาในสภาผู้แทน
อืม
แต่ทีนี้ไอ้แนวคิดของพรรคประชาชนเนี่ย ก็จะไม่นำสิ่งจากภายในรัฐสภาเนี่ยมาเป็นข้อขัดแย้งไปให้องค์กรอื่นตัดสินซึ่งเขามองดูว่าองค์กรอื่นเช่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มาจากประชาชนไม่มีความยกย้ายจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะตัดตอนก่อนละไม่เอาไม่ส่งไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญ เขาให้จบมาจบที่สภาก็คือการลงมติไม่ไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาได้รับอะไรความทนทุกข์ทรมาน เจอ ความเจ็บช้ำน้ำใจจากศาลรัฐธรรมนูญมาเยอะแยะ ตั้งแต่ คุณธนาธรเอ่ยคุณพิธาเอ่ยสี่สิบสสอีกมันเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่เขาจะนำต่อไปที่ไปปปชไปโน่นไปนี่ไปองค์กรอิสระอื่นๆเนี่ยเขาไม่ทำเพราะว่าเขาคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ ในการที่ประกอบมาเป็นตัวแทนจากประชาชน อันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ไม่ใช่อาจารย์คิดเอาเองนะฮะพรรคประชาชนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าองค์กรอิสระเนี่ยไม่ยึดโยงกับประชาชน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ส่งเรื่องไปไปองค์กรอิสระ มาให้มาจบที่สภา พอมาจบที่สภามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอาจารย์ ก็คือทุกอย่างก็ลอยนวลก็คือเหมือนกับมาเล่นปาคีอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็จบ มันไม่มีมรรคผลที่จะลงโทษนักการเมืองที่โกงหรือคอร์รัปชันได้ มันเหมือนการแสดงละครเวทีอะฮะบนบนบนเวทีการซักฟอกแล้วก็จบไป
แต่แต่ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ได้ได้มีโอกาสแสดงออกอ่ะผมยกตัวอย่างเลย คนหนึ่งในที่พรรคประชาชนเนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ คุณโรม
ครับ
คุณโรม รังสิมันต์โรม คือผมดูแล้วเนี่ยเขาจริงจังมากเลยกับเรื่องสแกมเมอร์ทุนสีเทาเรื่องบิ๊กโจ๊กเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็ เขาก็มีความตั้งใจในการทำงานนะแต่เนื่องจากระบบการเมืองของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคนเดียวเนี่ยมันโดดเด่นมันสามารถทำอะไรได้อย่างสารพัดนึกตามใจชอบได้ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณนุพูดเนี่ยคุณนุพูดถูกเลยถึงคุณพูดให้ตายเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศได้มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่เป็นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ผมพูดที่ชอบเนี่ยมันอาจจะเป็นชอบเป็นเป็นเป็นรายตัวหรือเป็นรายรายรายคนรายบุคคลไปอ่ะผมถามคุณนุคุณนุว่าเวลาคนเขาตัดสินใจเลือกพรรคไหนเนี่ยเขาเอาอะไรมาตัดสินใจ
เขาใช้อารมณ์อย่างเดียวอาจารย์
เขาจะมองแบบคุณนุไหม
ไม่มอง
อ่ะถูกต้องผมก็จะพูดนี่ไงไอ้สิ่งที่ผมกำลังจะพูดกับคุณเนี่ย มันแค่นี้นี่แหละนี่แหละผมไม่ให้คุณตอบเลยชอบไม่ชอบอะไรไม่มีเหตุผล
ถูก
นึกออกมาคุณพูดให้ตายคุณพูดคุณพูดโน่นนี่นั่นนะเยอะแยะ เนี่ยคุณพูดตอบตรงใจผมแล้วผมกำลังจะพูดเรื่องเนี้ย ก่อนคุณจะพูดอีกด้วยซ้ำไป แต่ผมลองดูที่คุณเนี่ยใจจะตรงกับผมไหม
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ดูนะ หวยใบเสร็จหวยเกษียณ โน่นนี่นั่นเห็นเพื่อไทยเมื่อไหร่เห็นเพื่อไทยเมื่อไหร่กูกา
จริง
เห็นภูมิใจไทย
อาจารย์
กูกา
อืม
เห็น พรรคประชาชนเมื่อไหร่กูกา แค่นั้นเองนะ
อืม
อาจจะมีปัจจัยเรื่องเงินก็เป็นปัจจัยเสริมเพราะฉะนั้นไอ้ที่นโยบายอะไรไม่มีใครมานั่งอ่านหรอกไม่มีใครมานั่งดูอะ เพราะฉะนั้นคุณตอบปัญหาผมหมดแล้วนะคุณโน
อา อาจารย์ ถ้าคนเนี่ยมาเลือกตั้งเนี่ย โดยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากอารมณ์ความรู้สึก คือรักแล้วรักเลย จะดีจะชั่วก็รักเลย เหมือนเพื่อไทยอะคะ มันชั่วแสนชั่วเรื่องโกงอะ อันนี้พูดแบบตรง ๆ อะ คนก็ยังเลือกเพื่อไทยมา ทักษิณติดคุกจำนำข้าวเห็นกันอยู่ แต่ก็ยังรักอยู่อะ แล้วอย่างงี้นะคะ ประเทศไทยมันจะเปลี่ยนแปลงเหรอคะ มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อะ เอา เอาเป็นกันอย่างงี้ เอาอย่างงี้อาจารย์ ผมพูดผมถามอาจารย์แบบตรง
ที่คุณ
ๆ เลยนะ
ที่คุณ
หมอวรงค์อย่างเงี้ย เขาทำเรื่องจำนำข้าวจนกระทั่งยิ่งลักษณ์ต้องกระเด็นออกนอกประเทศ ภูมิสารับผลเสี่ยเปียงทุกคนได้ติดคุก แต่ปรากฏว่านายแพทย์หมอวรงค์สอบตก นี่คืออะไรของประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ คือผมงง งงสุด
นี่ไงก็คำตอบอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณพูดอะก็คือสิ่งที่คุณพูด
<chuckles>
นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าภูมิใจไทยจะชนะเพื่อไทยเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม
ถ้าเหตุผลจากที่คุณพูดมาจากที่ผมพูดตรงกันเนี่ยภูมิใจไทยจะไม่มีวันชนะเพื่อไทยเป็นอันขาด เพราะมนุษย์เนี่ยมนุษย์การเมืองมนุษย์เลือกตั้งเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์จะใช้เหตุผลอย่างคุณอย่างผมอย่างคนที่มี อารยะทางความคิดแล้วเนี่ยไม่รู้ถึงห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่ใช่ใครบอกโอ้โหภูมิใจไทยเนี่ยมาท่วมมาท่วมเนี่ยคุณเชื่อผมผลสุดท้ายพอทักษิณเนี่ยส่งสัญญาณอะไรออกมาอีกโอ้ยกรีดการแล้วคุณก็พูดถูก ทักษิณเป็นไงคนก็เห็นชั่วชาติแล้วพวกเสื้อแดงก็ยังไปเฝ้าได้ทุกวันยังรักยังรักยังรักอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครบอกภูมิใจไทยชนะเพื่อไทยเนี่ยนะผมไม่เชื่อ ผมอาจจะผิดนะผมอาจจะผิดแต่ผมไม่เชื่อแต่ผมเชื่ออย่างที่คุณคิดผมคิดคือความพอใจก็คือความพอใจจะชั่วจะดีจะเลวยิ่งลักษณ์จะเป็นยังไง เอ้ยเท้งจะเป็นยังไงธนาธรจะเป็นยังไงคนก็ไม่ได้คิดหรอกเขาคิดว่าส้มแดงน้ำเงินแล้วก็ว่ากันว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ แล้วคุณลองไปทำไอ้ survey ดูสิ อ่ะคุณจะเลือกพรรคการเมืองไหน ถ้าเขาบอกว่าพรรคส้ม มีนโยบายอะไรที่เด่นตอบไม่ได้นะ
<chuckles> ใช่ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้มีอะไรนโยบายที่ส้ม
เด็กวัยรุ่นตอบไม่ได้ อืม
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ เมื่อก่อนอาจจะพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองถูกไหมถูกไหมสมัยอนาคตใหม่หนึ่งหนึ่งสองนี่มันเด่นมากเลยถูกไหม
ถูก
มาตอนนี้ตอบไม่ได้แล้วอะไรเด่น
ถูก
เทาก็ไม่อย่างที่คุณพูดมันก็ไม่เด่นอะไรมันก็อภิสิทธิ์ก็พูดเรื่องเทาทุกพรรคพูดหมดเรื่องเทาอนุทินก็พูดเรื่องเทา ทุกพรรคพูดหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าประมาท พรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยนะ
อา
เนื่องจากเหตุผลก็คือ มนุษย์ ไม่มีเหตุผลขึ้นอยู่ความพอใจกูรักกูก็รักอ่ะมีอะไรไหมให้พูดว่าเลวให้เอาข้อมูลอะไรมาเสนอไปให้เห็นภาพก็ไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่ดี
อา
เพราะไอ้การเปลี่ยนแปลงของ voter เนี่ย มันยากนะ ผมยกตัวอย่างอเมริกาเนี่ยไอ้ดีโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยคนจะเปลี่ยนไปเป็นดีโมแครตไปเป็นรีพับลิกันเนี่ยมันยากมากนะ ถ้าเราเชื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยมันเชื่อตลอดนะ หรือรีพับลิกันจะเป็นดีโมแครตมันก็ยากมากนะ คือคนเชื่ออะไรแล้วมันเชื่อตลอดทรัมป์มันจะบ้าๆบอๆยังไงก็ตามเนี่ย กูรักทุกอย่างเนี่ย <laughs> มันมันมีอะไรไหมแล้วมันจะเลือกตั้งแล้วมันจะยังไง
อืม จ อา จริงอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย การเมืองไทยเราเนี่ยมันถึงได้นักการเมืองที่ไม่ดีไงเพราะประชาชนเนี่ยเป็นอะไรเป็นสิ่งที่กลั่นกรองของตัวแทนประชาชนเข้าสภาเนี่ย ใช้ความรู้สึกความพอใจความรักเป็นหลักใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นหลัก มากกว่าเหตุผล มากกว่าปรากฏการณ์มากกว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในการทำงาน
อา อาจารย์พูดมัน คงจะเป็นเรื่องจริงอะครับ เพราะว่าคนไทยเราเลือกพรรคการเมืองเลือกจากความรักความพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเพื่อไทยมา ยี่สิบ ปี ยกเว้นจะเกิดอาการหักเห หรือปรากฏการณ์หักเห uncle นะครับ หลาน uncle นั่นแหละครับ ที่จะทำให้เพื่อไทยเนี่ยถดถอยก็ตรงหลัง uncle เนี่ยครับ หรือกระทั่งรักเพื่อส้มมาตลอด
ไม่ไม่อัง
หลาน uncle ก็มีผลเหรอคะ
อัง uncle เขาก็ไม่เชื่อเขาบอกพูดแค่นี้อะไรมากมายเขาคุยกัน ปกติธรรมดาสิ่งต่างๆยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ uncle เนี่ยก็ก็ไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ที่จะทำให้คนเขาเปลี่ยนใจนะ คุณคิดว่า uncle เนี่ยเรื่อง uncle เนี่ยจะให้คนเปลี่ยนใจไม่เลือกเพื่อไทยเหรอ เพียงแต่ว่าเรื่อง uncle เนี่ยเป็นจุดบอดโอ้โหร้อยจะมีสักคนสองคนมั้งคุณดูโพลดิดูโพลมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ
ก็อาจจะมีส่วนนะครับ อะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสังเกตดูคุณดูตรงนี้อ่ะนะผมจะพูดตรงนี้สำคัญเท้งณัฐพงษ์
อืม
ไม่เด่นอะไรเลย หน้าจืดหน้าจืดที่ณัฐพงษ์อยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะพรรคส้มไม่ให้ณัฐพงษ์อยู่ได้เพราะตัวณัฐพงษ์เองแต่ณัฐพงษ์อยู่ได้เพราะพรรคส้มเพราะฉะนั้นคะแนนของพรรคส้มเนี่ยจะสูงกว่าคะแนนตัวของณัฐพงษ์ตลอดเวลาเพื่อไทยกันเดียวกันดรเชนอยู่ได้เพราะเพื่อไทยอยู่ได้เพราะสีแดงไม่มีพี่ไม่มีสีแดงดรเชนอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเนี่ย เป็นตัวทำให้ดรเชนเนี่ยมีประกายมีแสงไฟออกจากตัวเอง
ครับ
ชัดเจนแล้วนะสองพรรคแต่มันจะแตกต่างกับพรรคส้มในอดีตพิธามันมันทั้งพรรคและทั้งตัวเองมันช่วย
ครับ
ผลักดันให้พรรคเนี่ยมีคะแนนเสียงสูงหรือทักษิณยิ่งลักษณ์ทั้งตัวและพรรคแต่ครั้งนี้ในการที่ผมพูดเฉพาะการเลือกตั้งครั้งนี้ดรเชนเนี่ย
อืม ครับ <unintelligible> ครับ
อยู่ได้อยู่ได้ทุกวันนี้คะแนนเสียงอัพทุกวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะพรรคเพื่อไทยนะ ตรงกันข้ามกับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยเรตติ้งสูงทุกวันทุกวันทุกวันขึ้นมาเนี่ย เพราะคุณหนูอนุทิน ไม่ใช่ตัวพรรคไม่ใช่ตัวพรรค ภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเนี่ยถ้าขาดอนุทินไปสักคนเนี่ยนะหัวหน้าตัวท็อป ผู้ที่ทำให้แผ่นดินไทยเนี่ยกลับมาสู่ในมือของของพวกเราเนี่ย มันแย่เลยนะเพราะฉะนั้นครั้งเลือกตั้งสามพรรคแดงน้ำเงินส้มเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าปรากฏการณ์แต่ละพรรคมันแตกต่างกัน นะครับพรรคน้ำเงินเนี่ยตัวผู้นำชัดๆนะครับตัวผู้นำชัดๆเลยตัวคุณอนุทินชัดๆล้วนๆเลยโดยตัวพรรคเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ เอา เอา สาม พรรคนี้ แดง น้ำเงิน ส้ม อาจารย์คิดว่าพรรคไหนจะคะแนนเป็นอันดับ หนึ่งอะครับ
โพลเขาบอกอยู่แล้วพรรคส้ม แล้วพออ่ะพอผมไล่ก็กันนะเอาเอาพรรคส้มอันดับหนึ่ง
อืม
นะพรรคส้มอันดับหนึ่งแต่อาจจะน้อยกว่าเก่า นะเอาอย่างนี้ไงนะ
ครับ
ของเก่าร้อยห้าสิบอาจจะน้อยกว่าเก่า แต่นี่อันดับสองอันดับสาม ตอนนี้เราเป็นการตัดเชือก มวยคู่สำคัญ จะชกกัน ใครจะเป็นที่สอง พรรคนั้นจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณเชื่อพรรคส้มไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ถ้าคนเขาจะเลือกพรรคส้มเนี่ยอาถ้าสมมติผมจะเลือกพรรคส้มเนี่ย ผมไม่ได้เลือกให้เป็นรัฐบาลนะ
อืม
ผมให้เลือกเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อครับ
เพราะเลือกยังไงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
อ๋อ ครับ
ยังไงยังไงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นน้ำเงินกับแดงคุณที่สองที่สามคุณชิงกัน ใครได้ที่หนึ่งจะตั้งรัฐบาลไป ทีนี้ทำไมผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้พูดเพราะคิดเองนะ ผมพูดจากที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่า
จุลพันธ์ไงครับ
อันนี้คุณต้องฟังจุลพันธ์พูดชัดเจนนะจุลพันธ์พูดชัดเจนนะไม่รู้คุณได้ยินหรือเปล่า จุลพันธ์พูดชัดเจนว่า ไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งจะต้องจัดตั้งรัฐบาลเสมอไป อ่าถูกไหม หมายความว่าคุณพูดอย่างนี้หมายความว่าคุณรู้แล้วล่ะว่าที่หนึ่งคือใครคุณรู้แล้วเพราะฉะนั้นคุณรู้แล้วล่ะคุณจะได้ที่สองหรือที่สามเพราะฉะนั้นคุณจะจริงกันที่สองที่สาม
ถูก
และที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินดันไม่จับมือกันเด็ก ก็เท้งพูดแล้วเด็ก ถ้ามี ภูมิใจไทยจะไม่ให้สสในพรรค ประชาชน เอ่ยเอื้อนประโยคชื่ออนุทินจากปากคุณได้ยินใช่ไหม
ใช่ ได้ยินครับ
และที่สำคัญที่สุดมีภูมิใจไทยมันพ่วงเขียวไปด้วยพ่วงเขียวไปด้วยแล้วส้มจะอยู่ยังไงส้มเขียว
อ้อ อืม
น้ำเงินเหรอเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปดูอะไรเลยข้างหน้าเนี่ยไม่ยศนันหรือไม่ คุณอนุทินเป็นนายกเท่านั้นเองอ่า
อนุทิน
เพราะฉะนั้นสองพรรคที่แข่งกันเพื่อจะชิงที่สองไม่ได้ชิงที่หนึ่งนะชิงที่สอง
แล้ว
ไม่มีผิดผมไปอย่างนี้เดี๋ยวอีก อีกเจ็ดเดือนคุณเรียกผมมาใหม่
โอเค ก็คือไม่รัฐบาลก็เป็นอนุทินเป็นนายก และสุดท้ายแล้วการจับมือกันก็จะประกอบไปด้วย แดง น้ำเงิน เขียว หรือฟ้า
เขียว
ถ้าเขียวก็ไม่มีฟ้า
อ่าถูกต้อง
ถ้าฟ้าก็ไม่มีเขียว แต่แดงกับน้ำเงินจับคู่กันแน่นอน
ใช่ถูกต้อง
ใครเป็นนายกอยู่ที่ใครได้อันดับ
ใช่
สอง
ได้เอางี้เอางี้แดงน้ำเงินเขียวจับกันแน่นอนแล้วก็ถึงสองร้อยห้าสิบด้วย
แดง น้ำเงิน เขียว แต่สมมุติอาจารย์ สมการที่ว่าแดงกับน้ำเงินบวกแน่นอน บวกเป็นเขียว แต่ถ้าเขียวได้น้อย กรณีพรรคธรรมนัสเนี่ยได้น้อย พรรคประชาธิปัตย์ได้เยอะ แล้วพรรคประชาธิปัตย์ดันมีพรรคของเศรษฐกิจของ เอ่อ ท่านพลเอกรังสีรวมไปถึงพรรคอื่นๆเนี่ยรวมกันแล้วได้เยอะ พอจะจับได้ก็เป็นไปได้ไหมอาจารย์ คือแดงน้ำเงินประชาธิปัตย์และพรรคพลเอกรังสีและคนอื่นๆ แล้วก็ตัดดันคุณธรรมนัสไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชน
คือเอาล่ะสูตรสูตรที่ผมพูดเนี่ยนะ สามพรรคเนี่ยทิ้งกันไม่ได้หรอก เขียว แดงน้ำเงิน ถ้าขาดพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยเสียงไม่พอ พลเอกถ้าเอ่อพลเอกรังสีจะได้สักกี่เสียงอ่ะคุณลองคิดดิพื้นที่ผมว่าไม่ได้เลย
อืม อืม ครับ
ปาร์ตี้ลิสต์จะได้เท่าไหร่คนสองคนหรือยังไงประชาธิปัตย์ได้เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเราก็ยังไม่รู้ถูกไหมครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่แน่ๆเนี่ยสามพรรคเนี่ยจับกันแน่ๆอยู่แล้ว อ่ะเพื่อไทยเฮงๆซวยๆเนี่ยร้อยยี่สิบอ่ะภูมิใจไทยเก่งหน่อยขึ้นมาก็ร้อยสามสิบ นะภูมิใจไทยเก่งขึ้นมาหน่อยร้อยสามสิบกับร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบแล้วนะ
ครับ
แล้วก็บวกบวกพรรคเขียวอีกสักยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วเกินแล้ว
อ
ไม่จำเป็นต้องพรรคือื่นเลยเพราะฉะนั้นคุณนุ้ยอย่าไปไม่ต้องไปมองอะไรเลยไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว
ม
มันชัดเจนอยู่แล้วทุกอย่างมันจบหมดแล้วเพราะทุกคนพูดมาแล้วสารภาพบาปมาหมดแล้วนี่ คุณจุลพันธ์พูดแล้วเนี่ย เอ้ยที่หนึ่งไม่จำเป็น หมายความว่าไงคุณบอกที่หนึ่งไม่จำเป็นก็คือคุณปฏิเสธส้ม
อืม อืม
ถูกถูกไหม ถูกไหม
ถูก
คุณปฏิเสธส้มชัดเจนเลย
ถูก
เพราะฉะนั้นส้มตอนนี้หัวเดียวกระเทียมลีบคุณต้องทำอย่างเดียวคือคุณทำให้
อืม อืม
เกิดโอ้โห สึนามิทางการเมืองขึ้นมาให้ได้ถึงสองร้อยขึ้นอ่ะ
อืม
ถ้าขึ้นถึงสองร้อยคนมันก็เกรงใจนึกออกไหม
อืม
พรรคหนึ่งได้สองร้อยเสียงไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลนี่มันก็ เครียดเหมือนกันนะ
อืม อา
แต่พรรคส้มถึงถึงสองร้อยก็ไม่ได้จัดตั้งหรอกเพราะเขาล็อกตัวเลขไว้แล้ว
อืม
อันนี้ผมพูดจริงจังมากเลยไม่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 ได้ไม่ได้ยกเมฆด้วยแล้วพูดแบบไม่ได้ยกเมฆด้วยพูดจากข้อมูลพื้นฐานที่ผมรับฟังมาในเชิงประจักษ์
เข้าใจ อืม ถ้าอย่างงั้นฟังจากอาจารย์พูดเนี่ย คนที่เป็นเลือกพรรคส้มเนี่ย ก็ต้องทำใจไว้นะครับ เลือกพรรคส้มไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ เป็นฝ่ายค้านอีกสมัยอะครับ จนกว่าคุณจะได้ สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไป คุณถึงจะได้เป็นรัฐบาล หรืออย่างน้อยที่สุดต้องได้ประมาณสัก สองร้อย เสียงใช่ไหมอาจารย์ เขาก็อาจจะได้ เขาก็อาจจะได้รวมกับพรรคอื่นแล้วเป็นรัฐบาล
อ่าใช่ถ้าได้สองร้อยเสียงสองร้อยยี่สิบเนี่ยคนมาอาจจะเกรงใจเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์อย่างเงี้ย ถ้าประชาธิปัตย์เขาได้สามสิบเสียง
อืม
พรรคส้มได้สองร้อยยี่สิบเสียงเขาอาจจะมารวมกันเพราะยังไงอาหลานเขาก็จับมือกันอยู่แล้ว มันก็จะอาหลานไหม
เข้าใจ ไอติมกับคุณมา
อภิสิทธิ์กับผลิตไง
ครับ
ไอ <laughs> ติมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อะไรไอ้สมการการเมืองครั้งเนี้ย
เข้าใจ
ดูง่ายสุดเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเจ็บใจพรรคส้มมากๆเลยอยู่ดีๆไปยกให้อนุทินเฉยๆโดยไม่ยอมรับตำแหน่งเท่ากับการเป็นการแทงพรรคเพื่อไทยโดยตรงเลย ที่ทำให้นายกจากเพื่อไทยคนสุดท้ายเนี่ย ไม่สามารถจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถ้าไม่มีพรรคส้มเนี่ยเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่เลยถึงปัจจุบัน ถูกไหม
เออใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นทักษิณกระอักมากนะกับการกระทำของพรรคส้ม ในการที่ เอาอนุทินขึ้นมา
อืม
โดยที่ตัวเองไม่เอาอะไรเลยนะ
เป็นฝ่ายค้ำไงครับอาจารย์ ที่เขาเรียกเป็นฝ่ายค้ำ
นี่ไง แล้วมัน และแล้วมันจะจับมือกันได้อะ
ครับ อะ อะ ฟังอาจารย์พูดแล้วก็ เราพอจะเห็นภาพการเมืองจะเกิดขึ้นในรัฐบาลหน้านะครับ อา วันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์พรชัย เทพปัญญา ขอบคุณนะครับอาจารย์ วันนี้สนุกมาก ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ตัวเลขจริง ๆ เนี่ยว่า จะได้เท่าไร ภูมิใจไทยอาจจะถล่มทลาย หรือพรรคส้มอาจจะได้คะแนน สองร้อย เสียง ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ หรือเพื่อไทยเผลอ ๆ จะมาเป็นที่ หนึ่ง ก็ได้ หรือพรรคประชาธิปัตย์อาจจะได้ สี่สิบห้าสิบ เสียง หรือจะเป็น landslide ของพรรคเศรษฐกิจ หรือรวมไทยสร้างชาติจะมามืดขึ้นมา ทั้งหมดอยู่ที่การเลือกของคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ คนไทย หกสิบ ล้านเสียง เจ็ดสิบ ล้านเสียงที่จะเลือกตั้งนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้เราได้คุยกับอาจารย์พรชัยและรู้ว่าคนไทยบางส่วนตัดสินใจลงกาพรรคด้วยความรัก อยากให้เอาความรักออกไปนะครับ แล้ว กาด้วยเหตุผลนะครับว่าพรรคไหนที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุด พรรคไหนเคยทำนโยบายอะไรเป็นประโยชน์กับเรา พรรคไหนหลอกลวงเรา พรรคไหนมีนโยบายสแกมเมอร์ คือหลอกว่าจะแจกนู่นแจกนี่แจกนั่น และสุดท้ายไม่ได้แจก หรือพรรคไหนไม่มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาปากท้องเลย มุ่งที่จะเรื่องของรัฐธรรมนูญกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมทางบ้านต้องเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะกาพรรคไหนเสียงอยู่ในมือของท่านแล้วนะครับและที่สำคัญอย่าขายเสียงเลยนะครับรับเงินเทามาซื้อเสียงของคุณบอกเลยว่าคุณจะพบกับความโชคร้ายในชีวิตนะครับเพราะเงินเหล่านั้นเป็นเงินบาปเงินบาปอยู่กับใครคนนั้นก็บาปไปด้วยนะครับ ข่าวจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมจากอาหารถั่งเช่ากะทิไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจหนึ่งเก้าสอง หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หกหกเก้า ศูนย์เก้าสอง หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์หกหกเก้า หรือว่า ไลน์ แอด กะทิไทยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ